ขอถวายความเคารพนอบน้อม แด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเสียงกล่าว ขอเจริญพรญาติธรรม ญาติสนิทมิตรสหายทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระอาจารย์ก็จะได้มาแสดงพระธรรมเทศนา ผ่านสื่อออนไลน์ ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง ปฏิเฉจสมุปบาท ในสายดับ ซึ่งเมื่อวานก็ได้แสดงในสายเกิดไปแล้ว สำหรับ วิดีโอนี้ ก็จะได้แสดงในสายดับ ของเหตุปัจจัย แห่ง การเกิดและการดับ ในเหตุ ที่จะนำไปสู่ การพ้นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งพระพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้ ดังต่อไปนี้ว่า ก็เพราะอวิชชานั้นแล ดับไปโดยไม่มีส่วนเหลือด้วย มรรคกล่าวคือ วิราคะ สังขารจึงดับ อธิบายว่า เมื่ออวิชชา นั้นดับไป คือความโง่เขลา มันดับไป ความฉลาดความรู้แจ้งเห็นจริงความสว่างกระจ่างแจ้งแห่งจิตวิญญาณก็เกิดขึ้นด้วยอริยมรรคมีองค์8ที่เรา ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าแล้ว อวิชชามันก็ดับเมื่ออวิชชาดับ สังขารจึงดับ นะการปรุงแต่งต่างๆในจิตวิญญาณไม่ว่าจะการปรุงแต่งในส่วนที่เป็นส่วนดีหรือส่วนชั่ว มันก็ปรุงแต่งไปแต่ว่ามันไม่มีความยินดียินร้าย มันก็จะประคองสติอยู่ กับความที่มัน เกิดขึ้นตามปกติของมัน ดังนั้น มันจะหยุดบาปกรรม หรือหยุดบุญกุศลเอาไว้ โดยที่เราไม่ต้องไปคิดเพียงแต่ว่าเราทำหน้าที่และทำความดีให้เกิดขึ้นตามสถานภาพของเรา นั้นๆเอง เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ เพราะสังขารดับมันไม่มีการปรุงแต่งจิตมันก็จะดับและสงบลง เมื่อวิญญาณดับนามรูปจึงดับ เมื่อ วิญญาณดับ ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ มันก็ไม่ เข้าไปเกิดการ ก่อเกิด โดยการปรุงแต่งของมัน เมื่อนามรูปดับสลายตนะจึงดับ เมื่อ มันเกิดสลายตนะขึ้นตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่า อายตนะภายใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เรียกว่าอายตนะภายนอก เมื่อมันเกิดกระทบกันขึ้น มันจะไม่เกิดการปรุงแต่ง ในส่วนที่ดี ในส่วนที่ชั่ว ก็จะสงบสงับลงด้วย ความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาของมันเช่นนั้นเอง ไม่ใช่ว่าตาเราจะบอดมองไม่เห็นรูปแต่ ตาเราดี แต่เมื่อกระทบรูปแล้ว เราจะมีสติรับรู้โดยทันทีว่านั่นไม่ใช่รูปมันเป็นแต่ เพียงธาตุเท่านั้น ตาก็เป็นธาตุ รูปก็เป็นธาตุสิ่งที่กระทบตา ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุเท่านั้น เพราะนั้นไม่ได้หมายความว่าการมีชีวิตอยู่ แล้วจะต้องตาบอดหูหนวก หรือว่าไม่ต้องกินไม่ต้องรับรู้ในรสรูปเสียงกลิ่นรสใดๆแต่ มันรับรู้โดยธรรมชาติของมันตามปกติก็ต้องกินต้องดูต้องฟังตามปกติแต่มันไม่มีความยินดีที่จะเข้าไปปรุงแต่ง ถึงความรู้สึกรักโลภโกรธหลง ดังนี้เป็นต้น เมื่อสลายตนะดับผัสสะจึงดับ ผัสสะคือการกระทบ ระหว่างการที่ ตากับรูป เมื่อถ้าในกรณีที่ มันกระทบกันแล้ว มันไม่ปรุงแต่ง ในลักษณะของการที่ มันกระทบก็เป็นสักแต่ว่ากระทบเท่านั้นเองเมื่อมันละสังขารไป มันก็จะทำให้ ผัสสะ ดับไปในตัวของมันเองโดยไม่มีการเกิดขึ้นมาอีกเมื่อผัสสะดับเวทนาก็ดับ เวทนาคือความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆมันก็ดับลง โดยที่เราไม่ไปยินดียินร้ายว่าอันนี้มันเป็นสุขอันนี้มันเป็นทุกข์ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่า สุขก็เป็นสักแต่ว่าธาตุสักแต่ว่าอินทรีย์นะทุกข์ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุสักแต่ว่าอินทรีย์เท่านั้นเอง นะ มันเป็นธรรมดาของมันเช่นนั้นเอง เมื่อเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ ตัณหาความทะยานอยาก มันก็ดับลงโดยที่เราไม่เข้าไปยินดี อยากได้อยากมีอยากเป็น หรือไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ไม่ยินดีในกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลาย มันก็ดับลง เมื่อ ตัณหาดับอุปาทานก็ดับ อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น ว่านี่เป็นตัวกูเป็นของกู มันก็ดับลงมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งใดๆในโลกไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก เมื่อมีอยู่ก็สักแต่ว่ามีเมื่อมันไม่มีก็สักแต่ว่าไม่มี ก็เพียงแต่ว่าดูแลมันไปตามหน้าที่ของมันเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าไม่ยึดมั่นแล้วจะต้องตายเสมอไปไม่ยึดมั่นแล้วจะต้องบริจาคทรัพย์สินให้หมดเนื้อหมดตัวเสมอไปเพียงแต่ว่าเราทำหน้าที่ดูแลมันตามอัตภาพตามสมควรที่มันจะมี คือหมายความว่าถ้าเราจะต้อง นุ่งห่มเราก็นุ่งห่มไปตามปกติไม่ได้นุ่งห่มแบบตัณหาอยู่อาศัยก็อยู่ไปตามปกติ นะมีเงินมีทองก็มีไปตามปกติแต่ถ้ามันจะต้องจากไป เราก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นจนเป็นเหตุให้เราต้องฆ่าตัวตาย หรือว่าร้องไห้ฟูมฟายจนเป็นบ้าเป็นบออย่างนี้เป็นต้น ไม่ว่าจะเป็น สามีภรรยาบุตรธิดาแก้วแหวนเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งตัวเราเองอวัยวะในตัวของเราเองตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้ามันอยู่ก็รักษาดูแลมันไปและใช้มันไปตามหน้าที่ถ้ามันจะไปตาจะบอดหูจะหนวกฟันจะหักหนังจะเหี่ยว เราก็ไม่ได้ไปยึดมั่นฟูมฟายว่ามันจะต้องไม่ไป ดังนี้เป็นต้น เมื่ออุปาทานดับ ภพจึงดับ นะภพก็คือที่อยู่อาศัยของสัตว์เมื่อมันไม่มีสิ่งที่จะไปปรุงแต่งใดๆให้เกิด ภพขึ้นมาภพมันก็จะดับ คือหมายถึงว่า เราก็ไม่ต้องไปเกิดในภพต่างๆนะเมื่อภพดับชาติก็ดับนะก็ไม่ต้องไปเกิดเป็นชาติมนุษย์ชาติเทวดาชาติพรหมไม่ต้องไปเกิดเป็นชาติหมาชาติแมวชาติสัตว์นรกใดๆอีกแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเมื่อ ชาติดับ ไม่ต้องเกิดชราก็ดับ นะเมื่อไม่เกิดมันก็ไม่มีแก่ นะ เมื่อชราดับมรณะก็ดับโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะจึงดับ นะเมื่อไม่เกิดก็ไม่มีแก่ไม่มีตายไม่มี โศกเศร้าปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะความเศร้าโศกเสียใจความคับแค้นใจ มันจึงดับลงด้วยประการฉนี้แห่งกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง นี่คือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ที่ พระพุทธองค์ ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ ให้กับเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ด้วยพระมหาเมตตา อันยิ่งใหญ่พระกรุณาอันยิ่งใหญ่ เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายนั้นได้เกิด การพินิจพิจารณาตามว่าเหตุแห่งทุกข์อันยิ่งใหญ่มันมาลำดับจากเหตุอะไรแล้วมาสู่ อะไร เป็นเหตุอะไรและเป็นผลยังไงที่จะต้องนำมาสู่ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงและถ้าสัตว์ทั้งหลายจะดับทุกข์ให้หมดสิ้นไปจะต้องดับที่เหตุอะไรให้มันตรงจุดตรงประเด็นถูกฝาถูกตัวเพราะฉะนั้นถ้า เราท่านทั้งหลายผู้มีสติปัญญาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเกิดมาแล้ว หวังปรารถนาจะพ้นทุกข์ จากวัฏสงสาร เราจะต้อง พิจารณา ตามเหตุตามปัจจัยให้ตรงกับพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้และดับเหตุดับปัจจัยอันเป็นเหตุแห่งทุกข์นั้นเสีย มันก็จะ หมดทุกข์ไปได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นการยากที่สัตว์ทั้งหลายจะได้ รับฟังพระธรรมเทศนานี้และ จะได้ตรัสรู้พระธรรมเทศนานี้ แต่ก็ยังมีมนุษยชาติ กลุ่มหนึ่งประเภทหนึ่งที่มีบุญบารมีสามารถที่จะตรัสรู้ได้เมื่อเขาได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว เขาก็จะเอาไปวินิจวิเคราะห์ด้วยสติปัญญา ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นความจริงและสามารถที่จะ นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ดังนั้นเขาจึงเอาพระธรรมเทศนานี้ ไปเป็นสิ่งที่พิจารณา เพื่อให้เกิดสติปัญญารู้แจ้งแห่งจิตวิญญาณของเขาให้ดับอวิชชาให้เกิดแสงสว่างแห่งสติปัญญาและจิตวิญญาณที่เรียกว่าการตรัสรู้ความรู้แจ้งเห็นจริงที่เรียกว่าวิชา ให้เกิดขึ้น หรือที่เรียกว่า พุทโธ พุทธะ นะหรือที่เรียกว่าพุทธิปัญญาคือปัญญาแห่งการรู้แจ้งเห็นจริงแห่งปัญญาแห่งการตรัสรู้ ปัญญาแห่งความตื่นรู้นั่นเองนะขอเจริญพรนะคุณโยมแป๋วปอปาอาหารตามสั่ง วัดป่าพระเจ้านะเจริญพร วัดชัย เสกมงคล นะที่เข้ามารับชมรับฟังและเจริญพรทุกคนทุกท่านนะที่นะเข้ามาทักทาย ก็ขออนุโมทนาทุกคนทุกท่าน ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตกาลถึงปัจจุบันกาลจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลาย เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไปด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาจนกว่าจะถึงซึ่งมรรคผลนิพพานทั้งตัวเองและบริวารในเร็ววันนี้ด้วยเทอญนิพพานปัจจโยโหตุ